Fly me hello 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 baby hello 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 baby
เฮ้ยอยู่โรงเรียนนี้ก็มาตั้งนานแล้วยังหาผัวไม่ได้สักคนเลย
เออก็ดูนั่นดิตั้งหลายคนทำไมจะไม่เลือกเอาล่ะ
ก็ว่างั้นแหละ
มากมายแค่ทำทุกวันตามใจก็แล้วกัน ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จัก
ว่าหล่อนะ
แค่ รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จักรักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว
แก ฉันว่านะ ฉันจะเอาไอ้ต้นน่ะมาเป็นผัวฉันให้ได้เลยอ่ะ
แล้วทำยังไงอ่ะ
นั่นดิ แกมีแผน
แล้วคิดว่าเขาจะเอาแกเหรอ
คงไม่เอาหรอก แกมีแผนอะไรดีๆไหมอ่ะ